สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราก็มาถึงขั้นตอนการเย็บแล้วเนาะ นี่ ช่างเย็บแล้วเด้อค่ะ เย็บแล้วก็เรามันมันบ่ได้น่าจะยากก็เลยอ่าบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ ไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ก็สิมาอธิบายนี่ค่ะ อันนี้เป็นชิ้นหน้าค่ะ พี่น้องเห็นบ่ก็ไปเย็บเกล็ดเย็บเกล็ดแบบนี้ค่ะ เย็บเกล็ดแล้วเราก็รีด รีดแบบนี้เลยค่ะ นี่ไปรีด รีดชิ้นนี้เห็นบ่รีด รีดพับชาย รีดพับ รีดพับเส้นที่เราอ่าที่เราจะป้ายนี่ไหมคะที่เรากิ่งไว้เส้นนี้เนาะข้างในเนี่ย เรารีดเสร็จแล้วเห็นบ่คะเดี๋ยวรีดเสร็จแล้วเนาะ ชิ้นหลัง ชิ้นหลังก็บ่มีหยังจ้ะ ชิ้นหลังก็เป็นเย็บเกล็ดธรรมดาค่ะ นี่เราขีดไว้แล้ว นี่เย็บเกล็ดธรรมดาจ้ะ ก็เหลือแต่ถาดเข้าข้างก็ที่ยากแน่ก็จะมีชิ้นหน้าเนาะค่ะ ชิ้นหน้า เนี่ยชิ้นหน้าอีกชิ้นหนึ่งจ้ะ ชิ้นหน้าชิ้นนี้บ่มีหยังจ้ะก็มีแต่เกล็ดเนาะเป็นชิ้นอยู่ข้างล่างเนาะค่ะ ลูกค้าป้ายข้างซ้ายแม่นบ่พี่น้องบัดนี้เบิ่งเด้อ เราก็จะมาเบิ่งนี่มีเกล็ดนี่เกล็ดเด้อค่ะนี่เกล็ด เกล็ดหน้าเนาะพี่น้อง เราก็จะเอาชิ้นนี้มาประกบค่ะ ประกบชิ้นนี้ ประกบชิ้นนี้ เพื่อนๆพี่น้องอ่าประกบลงไปเด้อค่ะ ให้เกล็ดกับเกล็ดตรงกันเด้อค่ะ นี่ ให้เกล็ดกับเกล็ดตรงกันค่ะ เกล็ดกับเกล็ดตรงกันนี่ เกล็ดนี่ก็จะตรงกันแบบนี้มาค่ะนี่ นี่เส้น ผ้าตัวนี้มีลายเนาะผ้าตัวนี้มีลายเราก็โชคดีแน่เราก็เฮ็ดไปตามลายเลยค่ะ ไปตามลายผ้าเลย ประกบกันแบบนี้ค่ะ แบบนี้เนาะ แบบนี้เราก็เบิ่งเชิงมันว่า ว่าเราวางผ้าได้โอเคบ่ เราก็ไล่ขึ้นไปค่ะ ไล่ขึ้นไปข้างบน ไล่ขึ้นไป นี่ มันสิเป็นแบบนี้แม่นบ่คะพี่น้องเห็นบ่ แบบนี้แม่นบ่คะแบบนี้แม่นบ่ บัดนี้เราก็ให้ชิ้นนี้เด้อค่ะ ชิ้นชิ้นข้างบนนี่เห็นบ่ให้เลยขึ้นไปแบบนี้เด้อค่ะ ประมาณหนึ่งเซนเด้อค่ะพี่น้องให้เลยชิ้นชิ้นชิ้นล่างขึ้นไป ไล่ขึ้นไปลายเนี่ยลายลายที่เป็นลายจั่งซี้ให้เลยขึ้นไปจั่งซี้ค่ะผ้านิดนึงค่ะหรือให้เหลื่อมกันขึ้นไปนิดนึงเด้อ นี่ ให้ตรงลายแบบนี้เห็นบ่คะ ถ้าผ้าบ่มีลายก็บ่เป็นหยังเราก็เฮ็ดตามแพทเทิร์นแล้วก็ให้มันเหลื่อมกันขึ้นไปค่ะ ให้ชิ้นข้างข้างนอกเนี่ย อ่าสูงสูงกว่าชิ้นข้างล่างนิดนึงค่ะ ประมาณ ประมาณ จุดห้า ศูนย์จุดห้าเซนติเมตรเด้อค่ะ นี่ เห็นบ่อันนี้เป็นฝั่งป้ายซ้ายเนาะ ป้ายฝั่งซ้ายนะคะ มาที่นี่ เราจะเย็บแบบนี้ก็ได้เลยเด้อค่ะนี่ พี่น้องประกบกันดีๆ ประกบกันเรียบๆแล้วเน่าไว้ เน่าไว้ก็ได้ หรือว่าจะเน่าเข็มหมุดก็ได้ค่ะ พี่น้อง เนี่ยเน่า เนาเข็มหมดก็ได้นะคะ หรือว่าสิเน่าผ้าเน่าได้ก็ได้พี่น้อง แบบนี้ค่ะ พอเราเบิ่งว่าเราได้ขนาดแล้วเด้อค่ะเราก็เบิ่งว่าตามรอยกิ่งเราบ่เส้นที่เรากิ่งไว้เห็นบ่คะ เส้นที่เรากิ่งไว้เส้นนี้ ถ้าเราบ่ได้เราไปกิ่งออกมาเลยค่ะ เอา เราปั่นกิ่งออกมาเลยเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้องเส้นนี้จางๆนี่ค่ะ กิ่งเลย นี่เนาะนิดนึง เราเย็บด้านนอกเลยก็ได้เด้อค่ะ หรือว่าเราจะเย็บด้านในก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง ถ้าเย็บด้านนอก เราก็แก้ง่ายแล้วก็เรียบสวยพร้อม เย็บด้านในก็มีโอกาสพอง มีโอกาสที่ผ้าจะพองไหมคะ ผ้าจะพองตัวเราจะเย็บมันลงมาฮอดนี่เนาะ นี่ค่ะ พี่น้องเบิ่งเด้อเห็นไหม เราจะเย็บเลยค่ะ เย็บเลยเย็บ สวยๆเลยค่ะพี่น้อง ขออนุญาตใส่แว่นนะคะ อืม ลืมเด้อค่ะ เกล็ด เกล็ดกับเกล็ดต้องให้ตรงกันเด้อจ้ะพี่น้อง <coughs> ผ้าถุงเรามันจะบ่มีปัญหา เพราะว่าเราสร้างมาจากแพทเทิร์นอันเดียวกัน เราต้องให้เกล็ดตรงกันค่ะ เย็บนิดนึงค่ะพี่น้อง อย่าไปตามรอยที่เรากลิ้งออกมานั่นเด้อ ที่เรารีดไว้ ตัวนี้เรารีดแล้วนะคะ อืม อืม เนี่ย เดี๋ยวจะมาเช็คให้พี่น้องเบิ่งว่าผ้าเราออกมาจะสวยบ่ เราก็มาเช็คเบิ่งจั่งซี้เลยค่ะ พี่น้องเช็คเบิ่งเลยเห็นบ่ สวยบ่ ทีนี้เราออก ถ้าผ้าถุงเราบ่ลงตัวเราจับแบบนี้ มันก็จะสะบัดให้เราเห็นล่ะค่ะ อืม เห็นบ่พี่น้องสวยงาม อืม นี่จ้ะ ชิ้นงานเห็นบ่ สวยงาม เดี๋ยวเราจะเย็บโตกันขาดใส่นี่เนาะ แล้วเราตัวนี้ก็จะเป็นลอยๆอยู่เด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าให้ถึงข้างเห็นบ่ แล้วเราก็จะพับเก็บริมนิดนึงแค่เนี่ย ตรงนี้ก็บ่ต้องไปฝังใส่ในข้างนี่เด้อค่ะ ให้ลอยๆอยู่จั่งซี้เด้อ เวลาเข้าขอบ อย่าให้ถึงข้าง แล้วก็ป้ายลึกๆแบบนี้เลยค่ะ เวลาใส่ลูกค้าก็บ่โป๊บ่ จะบ่โป๊ ย่างก็ง่ายจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปใส่โตกันขาดกันเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวคลิปต่อไป เราก็จะไปถึงขั้นตอนการใส่ซิปเนาะ ใส่ซิป แล้วก็ใส่ขอบให้เพื่อนๆดู เข้าข้างก็บ่น่าจะมีปัญหาหยัง เพราะว่าเราเช็คสะโพกแล้วก็เข้าได้เลยจ้ะพี่น้องตามรอยที่เรากลิ้งเลย หน้ามันเลยมื้อนี้อากาศค่อนข้างจะอบอ้าวจ้ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชม ขอบคุณค่ะ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ